พี่น่ะว่ากันไหมไอ้นี่ อ๋อผู้ มาหาเด็ก เป็นไง ความรู้สึก เมื่อยบ่ <laughs> เอาขึ้นรถนะแม่ ต้องขี่รถพี่น้องเลย เพราะว่านะเทียงอยู่ไกล ปุ๊เทียงกับพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ย ไผชานี่
อันที่ข้างหน้ามันชอบเมื่อยหลับก่อน ทิมซื้อได้กัน
สบายดีนั่ง เอาไหม
มาดี
เอาไหม
มาดี
รำเลยตัดไปที่เลยครับ
ตัดอย่างมือฉัน
เอาให้ให้น้ำเด่นเข้ามาพี่น้อง
เอออัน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 ก้ายาวก็มีน่ะ เนาะ
เมื่อแล้วเขาจีรำท่านี้ก่อนดิ
ดำมาแล้วตรอบแรงนะดำ
แต่ว่าเขาไปปล่อยพวกเราไปได้
ใช่นะ เห็นยังนะ
ยัน รักบุขี้ยาก
ขึ้นเลยขึ้นเลยค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้นมันจะออกเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อ๋อโอ้โห อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เอาไปเอาไปอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ป้าแม่งอันนี้นะ
โอ้
ไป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 
หลายอยู่เนาะ
นี่พี่น้อง
เป็นถ้วยอันนี้
เป็นถ้วยใช้ถ้วยนะ ใช้ถ้วยนะ
แม่งอยากคือบินไปเลยโอ้เยอะเยอะเยอะ
เออเถอะ
บ่แม่ใช้ถ้วยนะ
ถ้าคำใส่ถ้วยเครื่องถ้วยไหมนี่
เออเป็นถ้วยเพิ่นว่าเนาะคิดว่านะฮวกเป็นถ้วยพี่น้อง
เออหลายนี่
หมกหมกฮวกพี่น้องมื้อนี้ป๊าดผู้ นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยผู้ อ้ายวิธีชาวนาจับพี่เออจับไปเด้อไปไปไป พี่พี่เร็วพี่พี่ทางพี่ เออเออ พอหลายแล้วนี่ ฮะ ไม่มีใช่นะ เอ๊ะเชือกขาดแล้วบาดนี้ โอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะเอาขึ้นเอาขึ้น พอแล้วไปนี่ค่ะ กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องไอ้ดำให้ดำหน้าคือเก่าเนาะหลังจากที่ดำงานนั้นแล้ว อ๋อ ทางน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเห็นน้องหัวกบเนาะ มุกหวกมื้อนี้พี่น้องมุกหวกก็เลยมาสอนก่อนผู้ อ่าสบายดีมาหาเด็ก ใช้ได้บ่ เออ มันใช้ได้อยู่บ่นี่ ผู้หนึ่ง เหียงกันนะขึ้นกัน อ๋อ ทุกคน เหียงอันนี้
เก็บ
อ๋อ
เก็บเก็บ
นี่พี่น้องนะห่วง
อะไรเนาะ
เยอะแยะเลยเก็บเก็บเก็บ
เออ
น้ำเก็บ
คุคุใช้คุนะเอา <laughs> อ่าสบายดีทุกคน
ปลากระเถิดเลย
ไปไทย
กระปูอะไรกระปูเลย
ไปหูวะ
ตำมะฮงบ่
เออ
หูอ่อน
ตำมะโคงปูอ่อน
หูอ่อน
ปูอ่อน ปิ้งกิน
จะไม่ได้ปิดบ่หู
เห็ดนะ
เป็นหน่วย ฮะปิดหูหน่วยครับ
เก็บมาเก็บโทษมีนะ เก็บเก็บ
นี่เหรอนี่เก็บใส่กันโลกไปกลัว
ปอพี่น้อง น้องมะนาวเมื่อวานนี่เพิ่นสอนได้ลายเนาะพี่น้อง
นี่สิมาดับหน้าช่วย
เพิ่นว่าที่ขึ้นมาหยุดซอยเนาะพี่น้องจักได้ใด อย่าเพิ่นดอก
เมื่อ
เพิ่นเมื่อย
ตาข้างมันเป็นนะ แดงนั่น
เจ็บตา จักเอียงเขาตาคัดอยู่เลยนี่ ว่าสิย่างน้องปริ้นน้ำน้องมะนาวอยู่เนาะไปอัปเดตเข่าเพิ่นพี่น้องเลย อ่าเก็บเก็บยังบ่เบิดเลยนะ ใช่ว่าตัวใหญ่นะ
ใช่แล้ว นี่
เนี่ยโกบว่าอย่างนี้
ใหญ่ๆได้
ไอ้กูนี่ก็
ไปลงไปสอดชูนะลงไปสอดไปไป
ไปแม่สองคนนะ
เอาลองมือ
คนเอา ชิดได้ถิ่นก่อน
ไปติมในเลยนะ สินะ ชิดลงนะ
ไปพินน้องไป
มันจังบ่ตายว่ามันเป็นโตมันก็หยาบ่ทันออกก็สิพากันลง
โอ้ยสับไม่ได้ได้เป็นกรรมไหมเนี่ย
เออเออ
สอดลงไปอีกอ่ะ
คำคำ พี่พี่ทั้งนี้
เด็กน้อยเขาแข็งแฮะ
ไอ้ถ้าสอดไปอีกเขาลงก็สัก
เนี่ยมีแต่ตัวนี้
ลงที่ลงก็สัก
หมอสอนไปพูดก่อนกลับมาอีก
ก็สัก เมื่อยของยางเมื่อย
อ๋อ ลุยลุย เอาเดี๋ยวชิไล่ให้นี่ทั้งนี้ อ๋อ มาหาเด็กพี่น้องเลยเนาะหากินกับมันเลยพี่น้องเลย แนบมาอีกแนบมาอีกกูก็ แล้วเขาก็งูพูดเนาะอุ้ยยังวะ
เฮ้ยบักมูบักมูบักมู
เฮ้ยเฮ้ย
บักมูนั่นนั่นนั่นมันแย่งนะ
ลงอีกลงอีก
งูงู งูเห็ดเจ้างู งูงู
ใส่ เดี๋ยวงูเลยบ่ ทางนั้นหยุดก่อนทางนั้นหยุด หมอน้ำหยุดเออข้างงูมาเออลองลองนี่ช็อตลองนี่บัดนี้ ไปบัดนี้ โอ้ยปวดท่านพี่น้องเฮ็ด พี่พี่ลงล่องพี่ ข้าเนี่ยคุณพี่พูดอีกข้าเนี่ยคุณพี่พูดอีก เออ อ๋อหากินกันมาพี่น้องเฮ็ด เจอหมักชาหมักชึ่งแล้วบาทนี่ ฮึบลอยแล้วบาทนี่ ลุยลุยลุย เฮ้ยออกแล้วออกไปแล้วฮะเออ เออ
โอ้ยกู
ขึ้นมาขึ้นมา อ๋อพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดออกมาได้โห อ๋อ
ได้บ่
ได้อยู่จะได้กระปู
เอาไหมเอาไหม
กระปูกระปู
อุ้ยหลายอยู่ได้
กระปูเอาไหมกระปู
ว้าวกระปูน้ำมันตัวใหญ่
โอ้ย
อ่ากระปูใหญ่จังเลย
พอ นี่พี่น้องเก็บเก็บเก็บ
หลายแค่นี้
พอเถอะ
หลายอยู่
กระปูลายเลย
เนาะ
ตัวใหญ่ปวดขาเลย
ปวดขา
ปวดขาบ่ เป็นไรความรู้สึกว่าให้ฟังแน่
เนี่ย
เมื่อย
หาเต็งก็ไอ้เช้างับ
เนี่ยมันไกลเกินไป
เห็นคนเฒ่าว่าวอยู่
ว่าอยู่ได้มัน
นี่เนี่ย
นี่ตัวนี้น้องถอดเบิ่ง
ที่ของเธอเด้อ
น้องใหญ่
ไอ้วิชามโตมันยังเก็บอยู่
ทำตัวเก็บเนี่ย
แต่ชามโตมันยังสดอยู่ซ้ำนี่เลย
น้องมะนาวสอนว่านี่แห้งเครื่องเครื่องของ
สอนใช่น่ะ
สอนในหน้านั่นแหละ ในหัวกบลายพี่
เอาเบิ่งนะเห็นอยู่คลิปน่ะ
เห็นบ่
เมเมพนมมือเขาไปบ่
มันเครื่องของ
สอนสอนใช่
นี่ยินอยู่ป่ะครับ นี่ยินเลยนะ
โอ้ยยังเข้าตาวะ
แล้วบ่เงินนี่เอ็มนะ พอเดี๋ยวปะ
นี่
ยังไม่ได้เนาะ เป็นตอนเช้า
ไปพูด น้าคอยได้เด้อสิเดี๋ยวมันส่วนมันเฮียแล้วทำเอาออกก้อนเหยื่อน่ะถ้าได้ชัวมันเฮียเด้อยังยันไปเด้อ
ชอบไปทางไหนชอบไปทางไหนนี่ พี่ชอบยาวพี่ทางยาวพี่ เออชอบพี่แล้วก็งูพี่ ชอบพี่ ล่องพี่ไปล่องพี่แล้วก็งูพี่เออไป คอยไปคอยไป คอยมันจังบ่เมื่อย
มีท่านบอก
มันลงอีกยับขึ้นมาพี่เทิงอีก เออโตแล้วยับขึ้นมาพี่อีก พี่เออ
เนี่ย ได้อยู่ พูดเยอะ
เยอะบ่ งูกัดบ่ดิ เออให้ชุดก่อนใช่
งูมันเลย
เออ โอ้ถ่ายให้นี่ น้ำมันออกเด้อ น้ำมันออกเลย งูมาดิ อ๋อลายดีพี่น้องเลยพวกกระปูใหญ่เฮ้ย ไป
ว้ากระปู
เฮ้ยกบกบ เออ พูพูพูลงพู ระวังเฮียเด้อ
ปูพอปนพอปน ปูร้ายหาย
มือกล้องกับมือย่างนะแม่พี่น้องเอ้ย
สอน
พี่พี่ทั้งนี้ย้ำมาพี่อีก เออเออ เออนั่นแหละ มาพี่อีก
ปูแล้ว งานแน่
พี่เอาพี่เออพี่ ทางนี้ เออบังออกเด้อบังออกเด้อ เอาขึ้นก้อนพี่ เนี่ยคือใส่เกียร์ยังบาดคอยไป เกียร์ซองอันนี้นะ โอ้ย ปอ เอาไปไปเก็บเก็บเก็บโฮมพู
ปู
เก็บเก็บ
พ่อกระปูว่าดิ ก่อยกระปูก่อยกระปู
อ๋อหัวหัวเยอะ
ได้แล้วเยอะ
อืมตัวใหญ่แท้น่ะ
อ๋อน้องพี่น้อง
เอาบอกกับปูน่ะ
ป้ามึงเนี่ย
เอาเลยกับปูไปป่นเนาะ
ไปป่นเอาตัวไปป่น
แต่มีแหงป่นกระปู
เฮ้ยออกแล้ว
ป่นกระปูให้ข้านกินมันอยากป่นกระปู
มันจะกินข้าว
ลายนะกระปูเก็บเอาเลย
อุ้ยเขียนยังไงนี่
ทางไว้จำหงอื่น
เจ็ดนะแต่
จะแตก
ไทเบ็ดปลาขอมากินนะ
นี่นะ
แล้วไก่ป่ะน่ะ บ่
ทางไว้
อืมตกรุ่นกี่ไหน
ตัวใหญ่ๆแล้วนี่ มากุก
กบ
มันดุ้งตกกี่นี่ไหน
อืม
ห้อง
เอาหมูหวกได้หมดนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ดูนะมันขึ้นมาแล้วดูนั่นน่ะ มันเป็นโตเนี่ย
อาหารหายากเด้อนี่แพงอีก
นี่พี่น้อง
ชัดชัดชัด
เก็บเบิดทันทีน่ะ
เยอะ
ปูก็เอา
ต้องข้ามนะช็อต
ไปปะช้อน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 
พอหาวดิพี่น้องเนาะ ไม่ต้องหำใส่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ก่อนล่างเอาก่อนมันจะมานั่ง
เอาไป
โอ้เจ้า
ตามไรมันเอาไปนั่นใดเอาลงที่ดินใดมันมันมันนักเด้อ
ไม่ว่านี่
ระวังทางนี้น้ำแน่เบิ่งแน่
เออระวังทางนี้ เอาไปลุ่มเลยมันนักไหม
เราผูก เดินไป
ผมเอาที่ดินไปได้ดิ นัก
หน้าตัวนี้
เพิ่นหัวมาด้วยไปพูดก่อนฉัน ไปพูดอะไรจะพูดมา
ย่างน้ำหมู
ชุ่มเอา
ใจหมูไทยเนาะค่ะ
ไปพี่น้องเฮ้ยเล่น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 เฮ้ย พี่พี่ทางนี้ สีโง่ได้บ่ เฮ้ย หลายบ่ เออคอยไปถ้าหลาย นะ น้ำดึกดิเดี๋ยวเขาจะทำดำดำให้นี่ได้นี่งูไปเลยโอ้คานโอ้งูไปล่องนะมันจังเลิก นี่นี่ล่องพวกหินนะ โอ้ เออระวังมันเออก้นมันระวังมันคอยไปคอยไปยังมือเมื่อย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า เออเถอะ เมื่อยเลย คอยไปคอยไป โอ้ไปขึ้นโอ้ โอ้
เดี๋ยวสอนมาทำนั่นแหละไปนี่ไปนี่เลย
เออแม่น พี่พี่น้องเนาะวิธี
โอ้ บ้านมันแบบนี้
วิธีหากิน
เป็นไง
อยู่ไห้อยู่หน้า <laughs> นักบ่อบานนี่นักยัง
ดูดินักปลาฉลามนักปลาฉลาม
นักยังนี่ นักปลาสลามแล้วว่าแต่ย่านพี่น้องพี่น้องบานนี่ นักปลาสลามมาสั่น โอ้
ปวดแน่นอน
สิหายอย่างนี้เนาะมึงเอารางวัลยังให้มือนี่เนาะ เด็กดีพี่น้อง
เรื่อง
โอ้มาพี่พี่นี่นี่นี่ ขึ้นเลยขึ้นเลยคอยขึ้นคอยขึ้นคอยขึ้นมันจะออกเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อ๋อโอ้โห
อะไร
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เอาไม่กลัวไม่
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
ป้าแม่งอันนี้นะ
โอ้
ไม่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 
หลายเนาะ
คิดคิดใช่ไหมมัน
นี่พี่น้อง
เป็นถ้วยอันนี้
เป็นถ้วยใช้ถ้วยนะ ใช้ถ้วยนะ
แม่งเนี่ยคือบินไปเลยโอ้เยอะเยอะเยอะ
เออเถอะ
บ่แม่ใช้ถ้วยนะ
ถ้าคำใส่ถ้วยเครื่องถ้วยไหมนี่
เออเป็นถ้วยเพิ่นว่าเนาะคิดว่านะฮวกเป็นถ้วยพี่น้อง
เออหลายนี่
หมุกหมุกฮวกพี่น้องมื้อนี้ป๊าดผู้ นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยผู้ อ้ายวิธีชาวนา
กินแบบนี้ได้ดี
จะได้ไปกินหมดหัวกันเนาะ มันต้องคำว่าบ่ใช่นะบ่แซ่บนะครับ
โอ้เหม็นแล้วต้องใส่แล้ว
ใส่ถ้ามันเฮาคอนเนาะบ่แซ่บ
ต่อย
ดำ
แม่นแม่นมันอยากกันนั่นได้
ต่อยบ่
อืมมัน
มันอยากคมใส่
พี่พี่
ใส่นี่ขาวขาว
กะปิ ใส่เอาหรือหัวกบในนางใส่ก็
บอกว่าเยอะตอนนี้นะ มันหลัง
มีใครเป็นข้านใส่บ่แซ่บเลย
ไม่มีอยู่ตรงนี้นะ
ก็ไปสอนกับแม่ยังน้อยยังคงท้องเรื่องท้องก็ไปขาย
อืม ตัวใหญ่
ไปแต่ตีห้าเพื่อนพาไป
โอ้ โห
ลายหรือได้ระบบกบสอน
อันน้องก็มีจังนอกตัวเนี้ยตัวทึ่งเนาะ
อืมอยู่ค่ะค่ะนั่นนะ
อะไร
โตบ่ทัน
อืม
ก้นพายนะ
นักนะ
อืมคนพายกับตัวนี้นะ
มือนะไปสอนกับ
นักเพื่อน
น้องมะนาวตัวนั้นและได้ลายนะถือคักจับ
อืม นั่นมันขึ้นไม่ได้รุ่นไม้เนี่ยรุ่นที่นี่
อืม สอนเดือชุนหลบลายครับ
เอาได้แมงเนี่ยเขาเอิ้นแมงยังนั่นน่ะ
อืมกลับไปกลับมาแม่งอันนี้กัดปะซบโปลกปกตอนยังน้อยก็ให้นั่น
แม่อ่ะ
แม่งกระด้วงยาวๆนะ
อืมขบเจ็บ
อืม
ป้ายังว่าป้าเป้าให้ขบเจ็บ นี่ละหัวสองโต
ใส่ใบผักอีตูนางรักครับขู่
ไปไปไป
ต้ม
ไปไปไปเอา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 
เก็บไปเลยบ่ ป๊
เอาน้องก่อน
ขยันขันแข็ง
เนาะ
นะ
เด็กดีเด็กขยันอะดีนี่ ไปทางไหนบ้านนี่เอาลุย
ที่สอนมาที่จะเกี่ยวเขาเจนั่น
อืม
ผู้เจ๊ท่านไปที่คอยไปไม่ถูเมื่อยก็คอยได้
เออ พี่ไปทางนี้
น้ำก้มก็เลย
<laughs>
คอยแล้วก็ไม่ต้องเอาลงพันดอกมันขุ่นเลย
ตรงนี้มันลอยไปแต่บนนั้นมัน
ห้ามเมื่อยเนาะ พาน้องจับดินไปแล้วมันนักดินเนาะ
เขาก้มนั่นเบิ่งแหน่ย่าเพิ่น ให้กูผู้เฒ่า
เนาะ จะได้เป็นเนาะท่านเป็นเลยเนาะ เริ่มดังบ่
เกิดน้ำลังแล้วเดือน บอกบุญน้ำเกิดก่อนเดือนขวบ
เดี๋ยวที่ ได้อันกระตองกะ อันขึ้นมีเถ่ากับแห้งแต่แต่ข้านดุกบ่แห้งแต่แต่บุญน้ำดุกข่อยบ่แห้งโอ้ยอยากแห้งเบิดเลย
กินแต่นมตัวใส่ไข่เจียว เอาให้ออกเอา
ตามตามพี่น้องตามตาม
ป้ามันจะแปะเดือน
ใช้สิเกี้ยวโง่ไปทางไหน โง่ห้องไหนนะ ให้ไปทางไหนนะ
มันเข้า
โอ้ หายใช่นะ
โอ้แม่ตามรอด
โอ้โห เอาจับกล้องดู จับกล้อง
ครับนี่ไง
จับกล้องสิสอนนี่มา เอา จับให้ดู จับจับทีเออจับไปดูไปไปไป พี่พี่เงี้ยวพี่พี่ทางพี่ เออเออ โอ้หลายแน่น่ะ
กินรอบนึง
ฮะ ต้องมีใช่ไหม เว้ยเชือกขาดเชือกบานนี่ โอ้เลี้ยงขาดเลี้ยงขาดเอาขึ้นเอาขึ้น
เลิกไร
พอแล้วไปเลี้ยงขาด
อือ
ไปเจ็บเลย
ก้อนขาด
เอามากล้อง เออ
หากำลังเล่นพี่น้อง
ไป
ทำสอนเดียว
นี่นี่ โอ้ยจับบาดเดียวขาดเลยพี่น้องเลย
เอาชีวิตลายอยู่
ฮอดบ่ฮอดเจนี่แทบ
อือโอ้ยหัวจะเกลียด
นะ
ได้แล้ว
ได้ก็อือ
ไปลายนะ
ตัวใหญ่บ่ดิว้าตัวใหญ่แท้นี่
ใช่ไหม
เนาะ
ขาดแล้ว
หลาย
ขาดมัดเลย
มัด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  เนาะ
ว้าลงลายหมดได้
ตัวใหญ่ครับ
อ๋อพี่น้องผู้
กระปูได้อยังไงนี่
เอ้า
เดี๋ยวนี่ได้เลย
นี่เนาะพี่น้อง
มึงแกจำมาดินี่ มัดมัดก้อนนี่
เออได้พอมาดอก
มาได้เชือกบ่มี
ชื่ออะไรเนาะ
นี่พี่น้องปอเตอ
หาก้อน
ห่อหมูห่วงเอาไปผักป้า
มันนักอันนี้คือเอาจำพวกนี้ เนาะ
อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง ขึ้นไปพบไปพ่อกันอยู่เทียงว่าสิเฮ็ดเมนูไหนมื้อนี้เนาะจังติดตามกันอีกเทื่อนึงโอเคพี่น้อง ตัดภาพขึ้นมาเรียบร้อยให้กินบานนี่ หมกฮวกนี่
ชาวนาเนี่ยเมื่อยตายชาวนาเนี่ยเมื่อยแห้ง
อืมเจอกันเนาะผู้
ไปไปก่อนบิดกรรมบิดเวรเนาะ
หมกฮวก เสียได้กินนี่
แกงกินชุดน้ำ
สดน้ำบ่
ถ้าเป็นเท้าดวกกับมันบ่แซ่บเลยเนาะ
อืม
เขาดิ่นวัน
เฮ็ดจากเมนูมีไข่บ่นี่
บ่ได้มี
หนังเข้มอยู่เฮือนมีอยู่บ่
นี่
คือบอกว่าเผาวะ
บ่ได้บ่นี้บ่ได้บ่ต้องกล้าบ่ได้เนาะ ลำนาแดงพอเนาะ
ดำมาแดง
เอาบลกมันสิมืออื่นมันบ่มีกล้าอีกแล้ว
เอาลำนาไปชิลูกกล้าช่างเถอะตาย
มื้ออนก็ดกบดมือมื้ออน
ช่างเถอะอือ
ดำเราแดงบ่
เจ้าเจ้าเจ้าสิลูกกล้า ในลำนาใน ลำบดกะ
ตอนเนาะ
ลูกกล้ากับย่าเนี่ยเนาะ
หลายขั้นตอนคือใส่อันนี้คือใส่ถั่วจะดี
พอสิ กาวดไปสิลูกกะโอ้ย
ใส่กระซ้ำ
มายังไหวนี่ ข้าวเฮ็ดกูไว้ลำกันตรงนี้ อืม
อ่ามันวิดไว้ วิดให้ใหญ่
มิดไว้ จังไหวจังไง
พอฝนบ่ตก
ใส่อย่างนี้นี่ แกงนี่
ใส่พระอีเลิศ เนาะ
พออีเลิศได้หอ
เลิศยังบ่ได้ไปขอนะ
น่ะพระอีเลิศน่ะมันขึ้น
เห็น ตัวอ้วนโทนอยู่เมื่อวาน
ตุ่มนี่ภาพใหญ่ดีกว่าเนาะ
ใบพลู
ตัวมันน้อย
เต็งคอยไง
ดีแล้วเงไปส่งแล้วบ่ส่งบ่
มังแท้นี่
อะไร
ไม่ได้คือสอนนี่ ก็จะพาเจ้าสอนเบิ่งเจ้าว่าคืออยากสอนแท้
สอนก็ได้ดีแล้วทำสอนนี่
โอ้ยสอนบาทเดียวเลยคอยสวนสอนนะ
ได้แต่ละตูเนาะ
เสือตูธุรกรรม
เพื่อที่ได้กินก็ต้องมาใส่อีกเนาะโอ้ยพี่น้อง
สำชาวนานะพี่น้องถูกชาวนาแล้ว หน่อย ชาวนาหนักกำ
เขาเรียกตัวยังตัว
ถูกอดอันนั้นนิ้วนิ้ว
บอนี่ แนว
อืม กลัวกินเชื่อ
พักอีตู้เนี่ยต้องไปเอาเด้อ
หรือมั่งถึงในชั่วโมงก่อนเนาะ ชั่วโมงสิได้เชิญเฮ็ดนี่
หิวข้าวนะ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
กูก็ไม่ได้กินเลย
กระปูนี่กระปูก็มีพี่น้องเนาะนี่ นี่กระปู
ทอดมันดังไฟ
ทอดทอดกินกับตำหุ่ง
ปรุงก็มี
เมื่อคงปีกายทุกสมปีนี้มึง
กำลังเปะ
มึงว่าบ่มีหยังครับเราเราเห็นหวยก็บอกรักลูกไปพัน
อยู่เพื่อนก็มีมาหุ่งนะเต็มอยู่ครับบ่นะบ่อยากจับ
อืม สี่ต้นเลย
เจ้าเป็นยัง
กูว่าอยู่ไปเชียงหมากใหญ่แท้อันสักหลายหลายแท้
เต็มมีปุ๊บอยู่หัก
อืม
บ่ติด
ว่าหมูหลายกว่า
เขาว่าให้เอานั่นเอาน้ำเขามา
ไว้เป็นนัว
น้ำเขามากับใช้เป็นนัวบ่ โฮด
อืมไปหดเขา
แต่ละมื้อตอนเช้า
ลอง
หลายดีเนาะ
โฮด
อ่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะ
ขันหมากนั่นได้นะขันขันกกตัวผู้นะมันเขาเอาลงผิด
ตัวผู้แล้ว
โอ้ หมากเด้เขาสอกเขาสอก
เขาอะไรปลูกนั่นน่ะ
นะ
นั่นแหละ
เมื่อนะ ว่าจังได้ถึงบริบริเจ้าบ่นี่
ปลูกครับ
อ่ะผูกพุงนะ
ปลูกน้ำกันแล้วเอาเพิ่นเป็นคนขุด
ว่าเออสระหมูลายได้ตัวเล็บย่างกว่า
เพิ่นเป็นคนขุดขุม
หมูลายได้อันนั้น
เพิ่นเป็นคนขุดขุมเฮาเป็นคนป้อน
มาง่ายก็มีอยู่มาตามได้อยู่
ปลูกน้ำกัน
กระดกกระเดียด
โอเคพี่น้องเลยเนาะทุกคำสิได้ขอตัวจบคลิปเลยแหละนอนพักผ่อนสายตาก่อนพี่น้องเลย ก็ขึ้นมาแต่ดำนา แล้วเรียบร้อยถ้าให้กินบาดนี้พี่น้องเลยเนาะถ้ากินข้าวกินน้ำได้รอบแรกยัง ลงไปดำอีกรอบหนึ่งก็จบพี่น้องเลย ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเนาะหมดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำ แต่ต้นจนจบแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาของตุกคำไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย
นี่ไปยาย
สำหรับคลิปนี้เนาะตุกคำคือจะได้ขอตัว จบจะได้กล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า
แต่ว่าไปแต่งงานกัน
บรรยากาศให้เบิ่งเลยนี่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา
นี่ มา
แดดแดดพี่น้องเอ้ยฝน
แล้วคนเที่ยว มาเก็บเที่ยวเลยกัน
บ่ตก สิเข้าอาทิตย์หนึ่งเลยได้พี่น้องฝนบ่ตกนี่โอ้
เก็บไปไข่ที่ว่า อ้าวแต่ท้องสามเออมึงยังมึงมีผู้โตบ่
แดดมานี่
วิพาลูแล้วปวด
แห้งแห้งมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพูดละเดี๋ยวตกอีกอะ
มาแล้วกัน แล้วกินแล้วกินลูกคน
อ่าเดือนแปดเดือน
แล้วก็ซื้อไปจักตัวให้เงินเนาะ
เจ็ดเดือนแปดเดือนเก้า
ไปแต่งงานต่อได้ แม่